ดวงชะตาคนราศีธาตุไฟเป็นยังไงเดือนพฤศจิกายนไปดูกันนะครับ บอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนเฮงแน่นอนนะฮะเรามาลุ้นกันซิว่ามันจะออกมาเป็นในหน้าแบบไหนนะครับ วันนี้ผมหยิบไพ่แบบแน่น ๆ เลย ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันนิดหนึ่งนะฮะบอกเลยราศีธาตุไฟนี้ปังไม่แพ้ธาตุอื่นแน่นอนนะฮะมา เริ่มกันที่ใบแรกนะครับมา นี่ Emperor มาเลยนะครับ มีโอกาสได้สิ่งใหม่โอกาสใหม่รวมถึงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบราชการก็จะสอบติดนะครับ ย้ายถิ่นฐานหรืออะไรในกลุ่มนี้ทำได้แน่นอนนะครับ ปังสุดๆ นี่คือไพ่การงานที่ปังที่สุดเลยนะ ใบที่สองนะครับนั่นก็คือ Magician อีกโอ้โหบ่งชี้ถึงความศักยภาพของเรานะครับ ไม่ต้องกลัวเลย เดือนนี้เป็นเดือนของคุณแน่นอนในเรื่องของงานเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวเลยงานเนี่ยชัดเจนสุดๆเลยนะ บอกเลยว่างานดีโคตรๆครับ ใบที่สามนะครับนะยังคงตอกย้ำความสำเร็จนะครับ อาจจะต้องรอคอยนิดนึงนะครับ แต่ success อย่างแน่นอนนะฮะหกคทาคือไพ่ความพยายามจนสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ใบที่สี่นะครับได้ราชินีถ้วยนะครับ ความทุ่มเทของคุณจะไม่สูญเปล่าในเรื่องของความรักก็ดีนะครับ ความรักอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงดีเลย ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ โชคลาภก็มาอยู่เนืองๆด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงสุขภาพก็ดีไปด้วยนะฮะและใบสุดท้ายนะครับเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ออกเดินทางเปลี่ยนที่เปลี่ยนถิ่นเปลี่ยนฐานนะครับหรือย้ายงานหรืออะไรก็ตามนะครับ เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้ เพราะฉะนั้นดวงของชาวราศีธาตุไฟเดือนพฤศจิกาสุดยอดมากๆ ถ้าคุณเชื่อคอมเมนต์กดแชร์และกดเมมคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ